คนวันนี้เราจะกลับมาเล่นอีกทีนึงไอ้แมป สแกรี่แมรี่ จากครั้งที่แล้วเราย้อนอดีต อันนี้เดี๋ยวพวกเราจะกลับมาเพื่อมาฉะเอาฉากที่ สแกรี่แรรี่มาช่วยพวกเรา และแถมและแถม ถ้าเรากดใช่มันจะเป็นยังไงเฮ้ย เฮ้ยดูๆเราไปอีกที่หนึ่งน้องพลอย นี่มาให้น้องพลอยกดใช่ดู มันพาเราไปไหนอะ เฮ้ยมันพาเราไปนี่เลย มันพาเราไปนี่เลย โอ้โห เฮ้ยอันนี้ดูเหมือนเรากลับมาเซิร์ฟเดิมเลยอะน้องพลอยที่เราถูกโดนออกแล้วเราต้องอัดใหม่อะ โอ้เด็กเหมือนเซิร์ฟเดิมเลย เฮ้ยดูบอกว่าเราคือตัวพิเศษ เราได้ตะแกะตะเลจะแรงอะไรไม่รู้จิรู้จิ เฮ้ยเราได้นี่ด้วย โอ้โหของกินตั้งเยอะของกินก็ดีดี ไม่รู้สงสัย เฮ้ยเราออกได้เปล่าเฮ้ยเราออกได้ ทำไมถึงประตูถึงมันปิดอ่ะเราว่า เราว่านะ เขาต้องต่อสู้ทำไมอ่ะ ต่อสู้ทำเพื่ออะไรกันอ่ะ รุ่นเหมือนเซิร์ฟเดิมเลยนะน้องพลอยเหมือนเรากลับมาเซิร์ฟเดิมเลยอ่ะ นี่เรากลับมาเซิร์ฟเดิม เหลือห้าสิบตัวไปให้เราด้วยน้องพลอยที่เขาไม่ฆ่าเขาเหลือไว้ให้เราตั้งเยอะ น้องพลอยได้ยัง ได้พ่อพอไปให้หมดแล้วเหรอ โอเค เราได้เงินเป็นเหมือนผู้เล่นทานอสเลยอะเราว่าเอ้ยไม่ใช่ละ ตรงที่เขาให้เงินเราเป็นร้อยบาทนะน้องพลอยเป็นหนึ่งร้อยอะ แต่เพื่อแต่ละคนยังไม่ได้เอาไปเอาหมาด้วยนะ ของกินตั้งเยอะด้วย รอบนี้มาสองตัว แปลว่าไอ้รอบแรกที่เขามาต่อสู้กับพวกโจรนี่คือแปลว่า หมายความว่า เรายังไม่ได้มาต่อสู้กับเขา ใช่ไหมพลอย เซิร์ฟเดิมนะทุกคนอันนี้ตอนแรกที่เรามาใช่ไหมเราถูกโดนออกแล้วเราต้องกลับมาใช่ไหมแต่จู่ๆเรากลับมาเซิร์ฟเดิมเพราะมันมีคำถามมา มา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  ไม่กลัวหรอก เฮ้ยเฮ้ยเราเราเราบาดเจ็บเยอะเราบาดเจ็บเยอะเฮ้ยเรามอย เราเราเราได้รับความบาดเจ็บเยอะ แต่เราแต่เรามีของซื้อของกินตั้งเยอะแล้ว อย่างน้อยเรามีของกินเยอะอยู่ เฮ้ยเราออกกำลังกายกันต่อเถอะ ทำไมมีควันออกมาจากตัวพลอยอ่ะตัวน้องพลอย เพราะพลอยมีความร้อนจากครัวซองเหรอ สงสัยน้องพลอยชอบกินครัวซองร้อนๆนะถึงก็เลยมีควันออกมา โหน้องพลอย โหน้องพลอยออกกำลังกายจะไปหมัดสี่ใช่ไหม รอบนี้เราขอไม่ไปเติมนะเพราะเราตอนนี้เราต้องไม่ว่างเลยอะ แต่ปกติเราจะไปเติมให้คนอื่นตลอด แต่รอบนี้เราขอพักก่อนเพราะเราไม่ว่างเพราะเราไปออกกำลังกายเพื่อเพิ่มหมัด ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้มีแรงต่อสู้กับพวกโจรช่วยคนอื่น โอเคมาสามแล้ว เลเวลสามนี่คือ ต้องแบบว่าลำบากแน่ๆวันนี้ โอเค ได้แล้ว อะไรน้องพลอย น้องพลอย น้องพลอยน้องพลอยไม่ซื้ออาหารนะตั้งแต่แรกอ่ะ โอเคน้องพลอยอ่ะ น้องพลอยมาน้องพลอยรีบ ให้เข้ามานะเดี๋ยวรอรอ ข้างนอกมีลูกเห็ดเยอะแต่ของเราในมุมมองเรามันบอกว่าน้อยเอาไปซื้ออาหารก่อน เอาไปซื้ออาหารดิ เพราะว่า แล้วเพื่อนอ่ะ อ๋อเพื่อนหลายคนเขาอาจจะไปออกกำลังกายกันอ่ะ เพื่อนคนหนึ่งออกเอ้ยเพื่อนเราจะไปไปขายปริศนาตอนที่หนึ่ง เปล่า ไม่รู้ น้องพลอยไม่ต้องนะเราอยู่ข้างบนเลย มาสามนี่คือโหดเลยรอบนี้โหดแบบที่คนเห็น ไม่ส่วนใหญ่เป็นเด็กเด็กผู้หญิงนะเด็กผู้ชายก็นอนนะว่าอยู่ข้างหลังเรา เฮ้ยน้องบอยจะรอดไหม เฮ้ยมีคนตามน้องบอยน้องบอยไม่ต้อง น้องบอยกินอาหารเร็ว ตอนนี้เราไม่ได้ซื้อน้ำเลยนะ เก็บเงิน มา เจอคนไม่กลัวหรอก เฮ้ย โดน เจ็บ น้องบอยรีบไปซื้อเลย หรือน้องบอยก็อดเวลาซื้ออาหารอะเราว่า เฮ้ยเราเจอกระป๋องน้ำ กระป๋องน้ำ อย่างน้อยน้องบอยก็มีเลือดอะ เลือดเท่าไหร่น้องบอยถึงกลางเปล่า เดี๋ยวเราช่วยนะ เฮ้ย หรือน้องบอยก็ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นก็ได้นะ เดี๋ยวเราไปลง โอเคทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอประตูเปิดก่อนนะ เฮ้ยเดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปเปล่าทุกคนถามเราหน่อยนะ ถามเราก่อนนะ เพื่อเราให้เราไปเปล่า หรือให้ คลิปนี้แต่ว่าแต่เราคิดว่าเราจะลงหรือเปล่าหรือเราไม่ลงให้น้องพลอย โหวต เดี๋ยวเราจะไปเอาไปซื้อของก่อน ทุกคนเดี๋ยวเราช่วยหาถ่าน หวังว่าใครเป็น เค เอฟ ซี เราก็คือแล้วถ้าเกิดว่าจะเล่นกับเราในเกมนั้นเนี่ยต้องมาแบบว่าว้าวว้าวใส่ตัวเองในเกมแน่ๆเลยแล้วว่า เนี่ยเจอถ่านแล้ว มีคนเป็นผู้ใหญ่นะเหลือหนึ่งหนึ่งคนแน่ๆเฮ้ยพิซซ่าพิซซ่าใส่ลุง บวกกำปั้นเราจะได้มีกำปั้นต่อสู้มันอย่างดี เดี๋ยวเราขอไปดูรูปภาพที่เราเคยถ่ายเปล่าอ๋อเราลบหมดแล้วโอเคเราลืม ถ้าหากว่าใครอยากให้เราไปเล่นแบบอะไรอีกอะฝากคอมเมนต์ในใต้คลิปได้เลยที่มันเกี่ยวกับไอไอไอแบบเนี้ยแหละไม่ใช่แบบ map สแกรี่แมรี่นะ จะเป็นแบบมืออื่นอะที่แบบว่าเราต้องไปอะไรแบบเนี้ยแล้วเราไปแบบเนี้ยถ้าเราแพ้คือเราต้องเริ่มใหม่อะแบบเนี้ย เป็นแบบนั้นอะใครอยากให้เราเล่นแบบนั้นนะแล้ว map อะไรฝากคอมเมนต์ได้เลยไอ map แคมเปญแคมเปญนี่คือเราเล่นไปแล้วนะทุกคน เล่นไปแล้วด้วย เมื่อในคลิปเก่าไม่ใช่เก่าสุดนะประมาณแบบว่าไม่รู้ไม่รู้นะทุกคนคืออันดับกลาง เนี้ยที่เขาไม่ได้ขำเราออกขำนี่ ต้องขำเรา สิบสอง โอ้โหขำเราหนักด้วย โอ้โหครั้งแรกประสบการณ์ที่เราโดนขำหนักแมบูล เราคิดว่าเขาน่าจะบูลลี่เรามากกว่านะทุกคน ไม่กลัว เฮ้ยเราใกล้ตาย มันใกล้หล่นแล้ว ลบ เราคิดว่าเราไม่ได้มีฉากที่พวกเขามาช่วยเราแน่ๆ เอาเพื่อเขาเขาบั๊กเขาติดบั๊ก เอาเขากลับมาละ ชน เพื่อนชน เราคิดว่าเราต้องหลบอยู่ต้น ต้นหนามนี้ดีกว่านะทุกคนเราว่าเพราะเราคิดว่ามันปลอดภัยอ่ะ ตอนนี้น้องเราแพ้ละ น้องเราเลือดน้อยน้องบอลก็ไม่มีโอกาสที่ตั้งหาด้วย แต่เราไม่รู้เราจะได้ฉากที่พวกแรลลี่มาช่วยเราเปล่า ถ้าเราอยากได้น้องเราก็อยากเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวถ้าเพื่อนเพื่อนอยากให้เรากลับมาเล่นอีกก็ได้นะ หรือให้อยากให้อยากให้เราเล่นแบบอื่นอ่ะคือแบบว่าขึ้นขึ้นอะไรแบบเนี้ยไปไหนอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ไปแบบเข้าสู่ด่านนั้นนะแล้วก็ถ้าเราแพ้เราต้องไปเริ่มไปเริ่มใหม่อ่ะ แบบแบบอื่นนะคือฝากคอมเมนต์ได้เลยนะคอมเมนต์ต้องกดหนึ่งหรือให้อยากเรากลับมาเล่นเพื่อได้ กลับมาเล่นอีกทีนึงเพื่อเอาฉากที่พวกเขาออกมาจากประตูกดสอง วิ่งช้ามากเรา นี่ไปได้ดีอย่างสวย ยังไม่รอดอ่ะ นี่คือแมทเราไปแบบไม่มีสิ้นสุดเลยนะเราว่า เฮ้ยผู้ใหญ่คนนึงเขาแพ้แล้ว ไม่มีหมาด็อกด้วยนะมาช่วยอ่ะ งั้นเราของเงียบตอนนี้เราเงียบเพื่อให้ฟังแต่เสียงเกม โหเสียเงินเพื่อเสียอำนาจไปด้วย ตอนนี้ เข้าสู่ฉากนี้แล้ว เพื่อที่ชวนเรา มาเล่น แล้ว แต่ละเพื่อคิดว่าน่าจะเป็นตัวแบบว่าเสริม จากนั้นก็มีลุงพีมาช่วยอ่ะ ต่อไปร่องตรงนี้ทุกคนมันมีร่อง มันมันมีร่องตรงนี้ อยู่ตรงนี้มันดูปลอดภัยนะ เนี่ยผมว่าแล้วต้องเป็นดีดนิ้วที่มันมีหนามหนามออกมา สุดนี่เป็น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 แม่มดเหรอนะมีพลังพิเศษอะ เอ๊ะ โหนึกว่าปลอดภัยดิ โอเคปลอดภัยแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้เราไม่โดนเฮ้ยเราเราเราโดนนี่ทำไมเราถึงไม่เสียเลือด เอาเพื่อนตายแล้วคนหนึ่ง ลายต่อไป ห้องนี้มาแล้ว ห้องนี้โหดเลย อันนี้ต้องโดนเสียหัวใจไปแล้วรอบที่สอง อย่างตึง เราตึงพอเรามาใหม่ เดี๋ยวเราเป็นตัวช่วยของแบบนี้ ทุกคนจะจำในตอนแรกได้ไหมของคลิปเราอะที่เราโผล่มาเป็นตัวใหม่ๆเลยอะ แต่เราแต่เราคิดว่าจะลงดีกว่าเพราะมันเป็นเรื่องพิเศษมากๆเลยอะ นะคือตัวพิเศษมากเลยนะทุกค กินหน่อยเพื่อเพิ่มเลือด เฮลนี่ เราต้องอยู่ตรงนี้นะทุกคนที่เรากระโดดเนี่ยมันปลอดภัยนะทุกคนเพราะไม่ในคำว่า help แล้วมันอยู่ตรงนี้แหละตรงจุดปลอดภัยก็อยู่เดิม ไอ้ตรงคำว่ามีก็จุดปลอดภัยปลอดภัยก็อยู่ตรงเดิม โอ้รอบนี้ยังยังตึงรอบนี้ยังโหดทุกคนรอบนี้ยากเลยใครที่จะผ่านมีแค่เราเท่านั้นที่ผ่านนะทุกคน เขาดีดไวด้วยนะทุกคนรอบนี้ ต้องมาหาเราด้วยนะทุกคนเขาไม่ดีดมาหาเราเลยอะ แต่ดีดไปหาแต่คนอื่นส่วนใหญ่ โอ้รอบนี้เพื่อนก็ส่งให้เรามาดีใจแล้วอีก ให้เขามาดีใจเราอีก โอ้ย เสียเลือด เสียขึ้นแล้วแน่ ยังคงดีดต่อแน่ ตอนนี้โหดโหเหลือเพื่อนก็สามอยู่อย่างน้อยก็ไม่รู้มีตัวช่วยเราเนี่ยต้องสู้กันแล้ว โอเคไม่แค่นี้ก็ไม่มีตัวใครมาช่วยแล้ว เขาไม่รอดแน่ ยังคงดีดต่อ โอ้เสียเลือด โอ้โหไม่แสบนิ้วเลยเหรอเนี่ยพอโดนเลเซอร์เนี่ย เอ้าเพื่อนตายแล้ว สรุปผู้รอดชีวิตคือเราตัวเดียวที่ตัวมาใหม่ ตัวมาใหม่แค่เราที่รอดชีวิต ผมไม่แสบนิ้วบ้างเลยเหรอเนี่ยเขาเนี่ย โอ้โหปืนอีกแล้ว มือข้างสุดท้าย โอเค เย้เราเพื่อนคนเก่ากับเราตัวใหม่ผู้รอดชีวิต แต่ไม่แพ้จบเดิมเดี๋ยวเราต้องกลับมาเล่นใหม่คลิปหน้า โหอะไรมันก่อนจะได้อะทุกคนก่อนจะได้อะทุกคนเราเหนื่อยมากๆแล้วเราทำแบบนี้ได้ ร้อน โอเค เฮ้ยเดี๋ยวก็ไปตอนนี้แป๊บ เฮ้ยแบน แบนอะไรไม่รู้นะ ไม่เห็นอะไรกันนะ เอาเพื่อนเขาออกไปแล้วเอาแปลว่าเพื่อนเขาตุยนี่ ในสุดก็ชนะ โอเคทุกคนคลิปนี้เราขอให้ทุกคนกด กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องของเราสำหรับคลิปนี้เราขอจบก่อนบ๊ายบาย